สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานาม คนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ ห้าบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญห้าบาทเหรียญนี้นะครับท่านเพิ่งได้มาวันนี้นะครับเนี่ยสดๆร้อนๆเลยครับท่าน ยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับขอให้พี่ๆเพื่อนน้องทุกท่านครับดูไปเรื่อยๆจนจบคลิปเลยครับท่านจะได้รู้ว่าเหรียญนี้เป็นปีพศอะไร จำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากหรือไม่และที่สำคัญครับ เหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับ สำหรับเหรียญห้าบาทเหรียญนี้นะครับท่าน ยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดเลยนะครับ สวยงามกันนะครับเนี่ย ทั้งๆแต่ว่ามีรอยขูดขีด มากมายพอสมควรครับท่านดูสิครับรอยขูดขีดเห็นชัดเจนครับท่านแต่รอยบุบรอยบี้นี่นะครับหายากครับไม่มีเลยครับท่านสำหรับเหรียญนี้ครับไม่ว่าจะเป็นขอบวงนอกครับหรือว่าตรงกลางครับไม่มีรอยบุบรอยบี้ครับแต่รอยขีดข่วนมีแน่นอนครับสำหรับเหรียญนี้ครับ สวยงามอาการนะครับถ้าดูแบบนี้ครับท่าน เรามาดูลักษณะของเหรียญครับเป็นเหรียญแบบเก้าเหลี่ยมนะครับเนี่ยเก้าเหลี่ยมนะครับ รับดูก็ได้ครับว่าเก้าเหลี่ยมไหม จะรับจากด้านไหนก็ได้ครับไม่ว่ากันอยู่แล้วนะครับท่าน ภูมิพลอดุลยเดชอยู่เบื้องหน้าพระองค์ท่านคมชัดแจ๋วนะครับ ส่วนด้านหลังก่อรัชกาลที่เก้าครับท่าน บรมรูปพระองค์ท่านไหนดูครับคมชัดแจ๋วไหมคมชัดแจ๋วมากครับดูใกล้ๆไปเลยครับ สุดยอดไหมสุดยอดครับท่าน ไม่มีรอยขีดข่วนอะไรมากมายครับแต่มีก็เหมือนกันครับแต่น้อยนิดเดียวเองครับท่านสำหรับเหรียญนี้นะครับ มาดูขอบเฟืองครับโอ้โหจริงๆเลยครับเนี่ย คมชัดแจ๋วมากครับขอบเฟืองครับเต็ม steam เลยครับเนี่ยเต็ม steam เลยครับสุดยอดนะครับเนี่ยคมชัดแจ๋วมากครับ ดูสิครับ โอ้โหครับ แบบนี้หายากเอาการนะครับที่เจอเหรียญ ที่สมบูรณ์แบบแบบนี้ได้นะครับท่านไม่ใช่ว่า อยู่ๆก็จะหาเจอได้นะครับท่านหาแล้วหาอีกตรวจแล้วตรวจอีกครับโอ้โห วันหนึ่งผมตรวจไม่รู้กี่ร้อยเหรียญครับแต่ส่วนมากแล้ว เดี๋ยวนี้นะครับผมพูดกันตามตรงเลยนะครับท่านอยู่กับเหรียญเยอะก็จริงครับ แต่เจอเหรียญพระเศียรเล็กไม่ว่าเหรียญห้าบาทหรือเหรียญสิบบาทนี่น้อยมากครับท่าน วันวันหนึ่งรวมกันแล้วไม่ถึงสามสิบเหรียญก็มีครับบางวันครับ บางวันยี่สิบกว่าเหรียญครับ ยี่สิบสองยี่สิบสามเหรียญบางวันก็สามสิบกว่าเหรียญอะไรประมาณนั้นนะครับท่าน แต่ส่วนมากแล้วที่เจอนี่มีแต่ปีพศที่ผลิตเยอะมากๆเลยนะครับท่าน ตัวเหรียญที่ผลิตได้น้อยนี่แทบจะหาไม่เจอเลยครับเป็นเดือนแล้วครับไม่มีเลยครับหาไม่ได้แล้วครับท่านน้อยนักน้อยหนาครับที่เจอนะครับ เรามาดูด้านหลังนะครับว่าเป็นปีพศอะไรนะครับท่าน นี่ครับชัดเจนแล้วนะครับ ประเทศไทยครับพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองครับท่าน สองห้าสี่สองนะครับ ไม่ได้ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากนะครับสำหรับปีสองห้าสี่สองเนี่ย ส่วนตรงกลางคือ วัดเบญจมบพิตรดุสิตวรารามนะครับเนี่ย วัดเบญจมบพิตรดุสิตวรารามนะครับและต่ำ ลงมาอีกนิดคือกระเบื้องครับเห็นไหมกระเบื้องครับกระเบื้องเห็นทุกแผ่นเลยนะครับเนี่ยและล่างสุดคือห้าบาทไทยแล้วห้าบาทอดีตนะครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนี้นะครับท่าน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่ ยี่สิบสี่มิลลิเมตรน้ำหนัก เจ็ดจุดห้า กรัมนะครับท่าน สำหรับปีสองห้าสี่สองนี้นะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่ห้าสิบล้านเจ็ดแสนหกหมื่นเหรียญนะครับท่าน ห้าสิบล้านเจ็ดแสนหกหมื่นเหรียญนะครับท่าน ห้าสิบล้านเศษๆเลยนะครับ ในระดับ ยู ซี นั้นเขาให้อยู่ที่เหรียญละหนึ่งร้อยบาทครับท่านโอ้โหสูงกว่ากันนะครับห้าสิบล้านเหรียญเนี่ย ยู เอ็น ซี ห้า หนึ่งร้อยบาทเลยนะครับสูงกว่ากันนะครับสำหรับ ยู เอ็น ซี เนี่ย ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นี่นะครับสำคัญครับตกอยู่ที่เหรียญละ สามสิบถึงสี่สิบบาทเลยนะครับ